ใครจะเป็นสุดยอดดารานำชาย และสุดยอดดารานำหญิง Popular Vote 2013 โหวตดารานำหญิง พิมพ์ A1 ใหม่ดาวิกาโฮเน่ พิมพ์ A2 หมิวลลิตาปัญโยภาส พิมพ์ A3 จูน พัชชาภูลพิริยะ พิมพ์ A4 ปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์ และพิมพ์ A5 สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข โหวตดารานำฝ่ายชาย พิมพ์ B1 ณเดชน์คูกิมิยะ พิมพ์ B2 โตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ พิมพ์ B3 ชิน ชินวุฒิอินทรคูสิน พิมพ์ B4 9 จิรายุละอองมณี และพิมพ์ B5 เฟียสพัทดลจันเงิน พิมพ์รหัสดาราที่คุณชื่นชอบ ลุ้นรับสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท 10 เส้น แล้วส่ง SMS มาที่ 416 4111 ตั้งแต่วันนี้ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้ ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มาก